สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำ expandable banner กันนะครับ อย่างแรกเปิด new file นะครับ ตอนนี้ผมเปิด new file ขึ้นมานะครับ ผมก็จะ resize มันเล็กน้อย ผมขนาด banner ผมก็เป็น 300 แล้วกัน 300คูณ300 เพื่อให้ง่ายๆต่อการจดจำ ง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างอื่นผมไม่เซตนะครับ ก็เป็น unit pixel ธรรมดากดโอเค คราวนี้ก็เนี่ยครับ ก็ได้ขนาดงานประมาณ300คูณ300 พิกเซลนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็ทำลายนะครับ ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วกัน ขนาด100คูณ100 พิกเซลนะครับ ก็ไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ สร้างมาเลยนะครับ สี่เหลี่ยมขนาด400 100คูณ100นะครับ คราวนี้ตอนนี้วัตถุเป็นสีขาว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีเป็นสีสักน้ำเงินละกัน แต่เป็นคลิกนะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยคอมมันช้านิดนึงนะใจเย็น อันนี้ผมก็จะเซตให้เป็น100คูณ100แล้วกันเนาะ ให้มันเพ้ๆไว้ก่อนง่ายๆครับทีนี้ผมก็ไว้ที่มุมให้มันชิดมุมซ้ายบนนะครับ ก็เปลี่ยนที่แกน x เป็น0นะครับ แกน y เป็น0นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ในเฟรมที่1เนี่ยครับ มันจะอยู่ในเฟรมที่1 คราวนี้เราก็ผมก็จะสร้างอีก1 layer นะครับ กดอีก1 layer ขึ้นมา เฟรมที่2นี้นะครับ ผมก็จะมาที่เฟรมที่2นี้นะครับ ผมก็จะ create keyframe ขึ้นมากด F6 นะครับ ได้ blank keyframe ขึ้นมา คราวนี้ผมก็จะสร้างสี่เหลี่ยมอีกอันนึงขนาด300คูณ300นะครับ ขึ้นมาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีส้มละกัน เพื่อให้เห็นความแตกต่างน้ำเงินส้มครับ แตกต่างชัดเจนนะครับ ขนาด3คูณ300นะครับ เอาให้ที่ชิดมุมเหมือนเดิม เรียบร้อย ก็จะชิดมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น 1 2 1 2 นี่ครับ เรียบร้อยเลย เฟรมที่1 เฟรมที่2 คราวนี้เฟรมที่วัตถุเฟรมที่1นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ convert เป็น symbol นะ เป็น symbol แบบ button นะครับ ให้เลือก symbol แบบ button นะครับ ผมก็ตั้งชื่อ name ว่า 100 แล้วกัน ตัวที่2เนี่ยครับ ตัวใหญ่ผมตั้งชื่อว่า 300 แล้วกัน ง่ายๆนะครับ convert นะครับ ก็ 300 โอเคครับ คราวนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 อันแล้ว ในเฟรมที่1นี้นะครับ วัตถุเฟรมที่ 1 เวลาเข้ามาผมจะให้มัน stop นะครับ ผมก็จะใส่ stop code ไปที่นี่นะครับ ทั้งเฟรมที่ 1 ทั้งเฟรมที่ 2 เลย เพราะว่าเวลาเราเมาส์โดนมันใช่ไหมครับ มันก็จะกระจัมมาเฟรมที่2ครับ เวลาเอาเมาส์ leave นะครับ หรือเมาส์ออกจากบริเวณนี้ มันจะกระโดดมาเฟรมที่1นะครับ คราวนี้ผมใส่ stop code ก่อน ก็ให้ select ที่เฟรมนะครับ แล้วกด F ครับ เดี๋ยวเครื่องมันช้ามากนะ ก็เปิด Action Script Panel ขึ้นมานะครับ ผมก็ใส่ on release on roll over นะครับ ให้ใส่ on ก่อนนะครับ movie clip control นะครับ แล้วก็ on นะครับ คอมมันช้าเนี่ย <coughs> on roll over นะครับ เราก็ติ๊ก roll over ใช้กด script assistant นะครับ เพื่อให้ทำการช่วยเหลือยังไงได้ แล้วก็ go to and play นะครับ timeline control เช่นเดียวกันนะครับ go to and play เฟรมที่ 2 ใช่ไหมครับ ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ script assistant เพื่อให้ง่ายครับ ส่วนใน object แล้วเราก็ขยับมานิดนึง เพื่อให้เห็นตัวนี้นะครับ ส่วนนี้เราก็เลื่อนมาเฟรมที่ 2 เราจะใส่โค้ดให้กับปุ่มตัวที่ 2 นะครับ ขนาด 300คูณ300 เนี่ยครับ ก็เมื่อ on roll out นะครับเนี่ยครับ เราก็ไปที่ on เหมือนเดิมนะครับ on roll out ตัวนี้ใช่ไหมครับ หมายความว่าเวลาเอาเมาส์ออกจากบริเวณสีส้มตัวนี้ครับ มันก็จะกระโดดไปเฟรมที่ 1 ให้กระโดดไปเฟรมที่ 1 แล้วต้องใส่ go to นะครับ go to เฟรมที่ 1 ถูกต้องแล้ว คราวนี้เราก็ปิดไป ก็จะทำการใช้ได้ คราวนี้เราก็ทำการ test ได้เลยนะครับ กด Ctrl Enter มันก็จะ export ไฟล์นะครับสังเกตว่าเวลาผมเอาเมาส์เนี่ยครับ โดนที่ตัวสีฟ้าปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีตัวสีส้มนะครับ ไปเฟรมที่ 2 แต่พอเอาเมาส์ออกปุ๊บ มันก็กระโดดกลับไปเหมือนเดิมคราวนี้ก็จะเป็นขอบเขตมันก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ทำยังไงให้เวลาเอาเข้า HTML แล้วมันเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่ตัวสี่เหลี่ยมนี้ครับ เราต้องใส่ไอตัว divi tag นะครับ ไอ div ครับ div tag นะครับ แต่ก่อนนั้นเราก็ต้อง export ให้มันเป็นพื้น background เนี่ยครับ เป็น transparent ก่อนนะครับ โดยการมาที่ไฟล์ publish setting นะครับ ช้านิดหนึ่งนะครับมี publish setting นะครับ ก็เราจะให้มัน publish ออกมาเป็น flash กับ HTML นะครับ คราวนี้มาที่ flash นะครับ ก็มาดูไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเดิมครับ ส่วนมาคราวนี้มาที่ HTML tab ตัวนี้นะครับ Mode ที่ Windows Mode นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Transparent Windowless นะครับ เพื่อทำการให้มันเป็น background ของตัว Flash เนี่ยครับ มันจะใสนะครับ คราวนี้เรากด publish นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซฟเลย มันจะ publish ไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำการเซฟก่อนนิดนึงนะครับ ไป save as นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ แป๊บนึงนะครับ ตั้งชื่อไว้เอาไว้หน้าจอแล้วกัน test แล้วกันนะครับ save นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการ publish ก่อน ปั๊บ ผมทำไว้แล้วนะครับ คือยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูที่ทำไว้แล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้ ผมจะเปิดมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้split นะครับเนี่ยนะครับ2อันนี่ก็เป็น HTML ใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้เป็น Flash ใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็จะเอาตัวนี้จะเป็น Object ของ Flash จะขึ้นต้นด้วย Object class blah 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 เนี่ยครับ แล้วก็จบด้วย slash object เนี่ยครับ เราก็เอาโค้ดที่ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับที่ผมเปิดไว้ที่ ตัวนี้ก๊อปตัวนี้ส่วนนี้ก่อน มาใส่ไว้ตัวส่วนด้านบนเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่ปุ๊บ เนี่ยครับก็เอาตัวนี้มาใส่ไว้เหนือ object เห็นไหมครับ ใส่เหนือ object class อันนี้ครับ แล้วก็จบก็ปิดด้วยเหมือนเดิมตรงนี้ แค่นี้เองครับ แล้วมันก็จะออกมาก็จะได้ เหมือนในตัวอย่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ